สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูเจ็ดตัวเก้าฐานนะครับเรียนรู้ดูเกี่ยวกับคนที่มีทรัพย์สินมีที่ดิน เยอะๆมากๆแล้วก็แปลงสวยๆด้วยนะครับ ถ้าจะดูด้านของทรัพย์สินนะครับหลักทรัพย์ความมั่นคงต่างๆที่เป็นพวกอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ๆเนี่ย มันก็ต้องดูตำแหน่งตัวนี้ คือโภคานะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วย ส่วนนี้แล้วก็เคหังได้ด้วยเหมือนกัน เพราะเคหังมันก็หมายถึงบ้านคือการคืองานที่ทำก็คือทรัพย์สินใหญ่ๆอีกเหมือนกันนะครับมันได้ดูสามารถดูได้หลายที่แม้แต่พันธุด้วยก็เช่นกันนะครับพันธุนี่ก็เกี่ยวกับทรัพย์สินใหญ่ๆเหมือนกัน อย่างดวงนี้เป็นดวงที่มีทรัพย์สินใหญ่ๆเยอะๆนี่ สี่มันมาอยู่บนฐานสิบสี่นี่ นี่เลยเรียกว่าที่ดินแปลงใหญ่แปลงสวย ค่อนข้างจะมีราคาด้วยนะครับเพราะฐานสิบสี่จักรพรรดิมันก็คือใหญ่คือมากคือเยอะ อยู่แล้ว ใครที่มีแบบนี้เนี่ยมีที่ดินในการครอบครองแปลงใหญ่ๆแปลงสวยๆทั้งนั้น ทีนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับจุดยืนของแต่ละคนด้วยนะ บางคนเกิดมาเนี่ยมันเป็นดวงซ้ำกันเป็นหมื่นเป็นแสนคน มีแบบนี้มันก็ได้ไม่ได้หมายความว่าจะมีทรัพย์สินใหญ่ๆแต่ทรัพย์สินใหญ่ๆของตัวเองไม่มีแต่อาจจะไปอยู่อาศัยอาจจะหมายถึงได้ไปอยู่อาศัยในบ้านของคนอื่น อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ บ้านที่มันมีหลังใหญ่ๆหรืออาคารใหญ่ๆแต่ทรัพย์สินตัวนี้มันเป็นดาวพุธหมายความว่า เป็นแปลงใกล้น้ำด้วยเหมือนกันนะครับ หรือมีบ่อน้ำหรือเป็นแปลงที่มันอยู่ใกล้แบบว่ามีความชุ่มชื่นใกล้ป่าอย่างนี้เพราะเป็นดาวพุธ จึงบอกว่าเป็นแปลงที่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่ดีราคามันก็จะเลยจะแพงด้วย เนี่ยก็คือตัวนี้นะครับเพราะสุภาพนี่ก็คือความสวยงาม พื้นดินที่แปลงที่ดินที่มีความสวยงามหรือแปลงที่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับถ้าเป็นบ้านตัวเองก็คือนี่จะมีบ้านหลังไม่ใหญ่มากทีนี้ บ้านนี่จะเป็นหลังที่ไม่ใหญ่มากแต่ดูจะเป็นในลักษณะ บ้านที่อยู่ ในบ้านสวนก็ได้หรือเป็นบ้านที่ปลูกแล้ว มีลมผ่านลมโกรกลมผ่านได้สะดวกสบาย ไม่อับไม่ทึบไม่มืดจนเกินไปก็คือตัวนี้ สามเคหังเนี่ยนะครับคือธาตุลม แสดงว่าเป็นบ้านที่โปร่งโล่งสบายดีนะครับ แล้วก็เป็นบ้านที่อยู่ในซอยเข้าไปสักหน่อยหนึ่งไม่ได้ติดถนนใหญ่ด้วยนะครับ เพราะมรณะนี่มันหมายถึงว่าเป็นบ้านไม่ใช่บ้านใหม่เป็นบ้านมือสองก็ได้บ้านที่อยู่ในซอยก็ได้ เป็นบ้านที่เจ้าตัวไม่ได้สร้างเอง เป็นบ้านที่มาอยู่กับคู่ของแฟนอีกทีหนึ่ง นะครับเนี่ย ก็คือตำแหน่งที่เป็นเคหังที่เกี่ยวกับบ้าน แต่จุดสำคัญเนี่ย ทีนี้สมมุตินะครับสมมุติว่าสี่ฐานสิบหกล่ะที่ฐานสิบหกนี่นะซื้อเอาสมมุตินะครับไม่อย่าอย่าไปดูตัวตัวอื่นนะดูเฉพาะส่วนนี้ ว่าสมมติว่าเป็นสี่ฐานสิบหกนี่ ที่ดินเนี่ยโอ้มันมันก็ยิ่งจะสวยใหญ่เข้าไปอีกนะ มีความอุดมสมบูรณ์ ก็เป็นแปลงที่สวยที่งามด้วย นะครับมีราคาด้วยเป็นเป็นแปลงที่ค่อนข้างมีราคาอาจจะ อาจจะอยู่ใกล้แหล่งสถานบันเทิงเป็นที่ดินในเมืองก็ได้นะไอ้สี่ฐานสิบหกนะเป็นที่ดินในเมืองเป็นที่ดินที่ติดกับตลาดศูนย์การค้าความบันเทิงอะไรพวกนี้นะครับ ก็ยิ่งจะเพิ่มมูลค่าของที่ดินแปลงนี้เพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับถ้าเป็นสมมติว่าเป็นสี่ฐานสิบหกหรือใกล้แหล่งสถานเริงรมย์แบบนี้โอ้ยมันสามารถตีไปได้เยอะได้กว้างมากนะสมมติเปลี่ยนตัวเลขให้ดูว่าเป็นสี่ฐานสิบหกเฉยๆนะ ถ้าสมมติว่าเป็นสี่ฐานสิบห้าเป็นแปลงที่อยู่บนสี่ฐานสิบห้านะครับดูเฉพาะในจุดดูเฉพาะในจุดที่เป็นสีเหลืองครอบไว้ให้ดูนะครับจุดที่มันจะโยงเกี่ยวกัน ไอ้ตัวนี้แปลงมันอาจจะไม่ใหญ่มากแต่มันจะอุดมสมบูรณ์เป็นแปลงที่มีความชุ่มชื้นเป็นแปลงที่อยู่ใกล้น้ำอีกเหมือนกัน ดินในดินในสวนอาจจะเป็นดินนุ่มนะครับดินนุ่มดินยุบเป็นดินที่ไร่ที่นา เป็นดินที่นาก็ได้เนี่ยก็คือส่วนนี้ถ้าไม่เป็นที่นาก็คือใกล้แหล่งน้ำนะครับใกล้หนองน้ำ ใกล้ลำธารอย่างนี้ได้ถ้าเป็นสี่ทางสิบห้าเนี่ยนะเรียกว่าเป็นที่ดินที่เหมาะกับการเพาะปลูกเลยก็ว่าได้นะครับเป็นที่ดินดินที่ไม่ขาดน้ำก็นั่นแหละด้วยเหมือนกันนะง่ายมันก็ต้องมีคำว่าชุ่มชื่นมีน้ำติดเข้ามาด้วยนะครับเพราะฐานสิบห้านะก็จะเป็นที่ที่สวยงามอีกเช่นกัน ส่วนท้องสารเก้าเนี่ยมันจะเป็นบอกที่ไปที่มาของกว่าจะได้ที่ดินแปลงนี้มาแบบไหนนะครับ สี่ฐานสิบสี่สี่ฐานสิบห้าสี่ฐานสิบหกฐานสิบเจ็ดพวกนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นแปลงที่สีสวยทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าฐานสิบเป็นธาตุไฟแล้วอันนี้มันจะเป็นดินแห้งๆดินแข็งๆดินภูเขา มันมันก็จะเป็นเป็นลักษณะแบบที่ดินอีกแบบหนึ่ง นะครับถ้าถ้าเป็นพวกฐานสิบ ฐานแปดฐานสิบสองอะไรพวกนี้นะ ความหมายของ ที่ดินอ่ะมันก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยคือถ้าพวกดาวสี่ดาวหกพวกนี้นะดาวสี่ดาวหกดาวสองพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นที่ดินที่มันมันมันอยู่ใกล้น้ำทั้งนั้นแหละอยู่ใกล้แหล่งน้ำทั้งนั้น แม้แต่ฐานสิบสามถ้าเป็นดาวหกเป็นดาวคู่นะเอ้ยถ้าเป็นดาวหกเป็นดาวที่เกี่ยวกับ ที่ดินนะครับอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ๆพวกนี้นะ ถ้าเป็นเลขหกแม้จะไม่ใช่ฐานสิบสี่ฐานสิบห้าฐานอะไรพวกนี้เป็นฐานสิบสามก็เป็นแปลงที่ดินที่สวยใกล้หนองน้ำเช่นกันคือวัดที่ตัวดาวนะครับเอาตัวดาวเนี่ยเป็นตัววัดว่ามันจะมีน้ำหรือมันจะแห้งมันจะสวยหรือไม่สวยนะครับ และเอาตำแหน่งมันด้วยเอาตำแหน่งที่มันอยู่และกับตัวดาวเรียกว่าดาวบวกภพนั่นแหละ นะเป็นเอาดาวบวกภพเป็นตัววัดว่าที่ตรงนั้นจะดีจะสวยจะงามไหม นะครับ จะอยู่ใกล้อยู่ไกลเป็นยังไงเนี่ยมันก็บอกได้อยู่นะส่วนฐานของมันจะเป็นตัวบอกรายละเอียดที่ลึกเข้าไปอีกนะครับสี่มันโยงมาหาจนตัวนี้หมายถึงว่าที่ที่ต้องใช้แบบชั่วครั้งชั่วคราวไม่ได้มาใช้ประจำอาจจะเป็นเช่าเช่าที่บ้านเช่าเช่าที่ทำงานที่อยู่นะครับ จะเช่าที่ดินทำกินก็ได้ก็คือส่วนนี้นะครับ มันตีไปได้หลายอย่าง ถ้าเป็นที่ในตลาดก็คือเช่าที่ เปิดร้านค้าขายอย่างเงี้ย เป็นทั้งที่อยู่เป็นที่ที่ทำงานเป็นในตัวด้วยเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือแค่ เปรียบเทียบยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูว่าที่สวยกับไม่สวยนะ มันดูยังไงแบบไหนนะครับ เป็นกันเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้อะไรมากมาย วันนี้เอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้เอาแค่นี้นะครับ เพราะรีบอยู่วันนี้มีอะไรรีบๆอยู่นะจะไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ